อ่ามาแล้ว โอ้เป็นแต่ร้อนแรงเนาะ หอบแล้วเอาน้ำให้กินหน่อยไหม นัดส่งของกัน <laughs> ครับวันนี้เรานัดมีนัดส่งของกันครับของเราอยู่ในหลังมอเตอร์ไซค์ครับ
อ่า
อืมมันเยี่ยมไปเลยนะครับ หอบแรงมากด้วยปล่อยให้วิ่งให้กินน้ำก่อนครับ ให้ว่าเอาไปบ้านนะ ชื่อนั่นน่ะแม่ไม่เอาด้วยแน่
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันมันเหมือนชื่อหมวงนะ
แต่รอบ มันเป็นแผลนะมันโดนกัด
เอาจริงเด้อ
มันกัดกันเองนะมันเป็นแผล
ให้ก็ว่าอยู่ตรงตรงตรงอันนี้มันใช่ไหม
อ่าตรงนี้อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ฮัลโหล
น้องออกมา
สวัสดีครับ อุ้ยแผลแรงนะเนี่ย แผลใหญ่เลย
นี่แล้วนี่แล้วนี่มากินน้ำนะ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนลูก
เอา เออ
ลุกเลย ไอ้ยอ
ล้างมือด้วยนะเดี๋ยวอย่ามั่นใจให้เด้อให้ขับรถมามันฝนมันตกอะไร
ทำไมท้องมันป่องงี้วะ
กินเยอะ
มันเป็นพยาธิหรือเปล่าเนี่ย
ทำแผล